สวัสดีครับ เพื่อนๆในฤดูฝนเนี่ย มีเขาว่าจะเข้าหนาวเร็วนะครับ ก็ค่อนข้างจะเป็น ข้อมูลที่ดี เพราะว่า โรคระบาดในกลุ่มไข้พิษ เช่นไข้เลือดออก ไข้โควิด อันนี้ก็เริ่ม น้อยลงในฤดูหนึ่ง แต่คราวนี้ตอนนี้มันยังมีอยู่ ตอนนี้อย่าประมาทนะครับ ถ้ามีปัญหาเรื่อง สงสัยเป็นไข้เนี่ย เราควรจะกินยาขาวยาเขียว ยาฟ้าทลายโจร ที่หาง่ายๆ เพื่อดูว่าไข้นั้นมันเป็นไข้พิษหรือเปล่า ถ้าไข้พิษนะครับ ดูง่าย ไข้พิษนี่มันจะ ทำให้เชื่อมมึนด้วย ขี้เกียจ และไข้พิษเนี่ยมันจะทำให้มีอาการหนึ่งก็คือ ไม่ได้กลิ่นไม่อยากกินเหม็นข้าวอะไรอย่างงี้ เหม็นข้าวบ้าง ประมาณปวด หัวและมีไข้ ตาก็จะเปลี่ยนสีไปต่างๆนี่นะครับ ตอนนี้มียาขาวเนี่ยได้ผลดี ยาขาวของครูชุบ ครูชุบท่านให้ไว้ช่วยคน ผมเคยโพสต์ไปให้แล้ว ช่วยคนได้ดีมากครับ